แม่เริ่มมีอาการแพ้ท้องแล้ว
เอาแพ้แล้ว
แพ้แล้วจ้ะ
โอ้ยเกิดมาตั้งนานนึกว่าจะเป็นอะไรแพ้ท้องนี่เอง
แพ้ท้องแล
อืม้
ว
พี่
จ๋า
เอาอย่างนี้
ทำไม
ถามแม่ได้ไหมว่าคนที่นี่เขาอยากกินอะไรหรือแม่เขาอยากกินอะไรเนี่ย
อ่ะลองถามแม่น้ำฝนดูสิ
คุณแม่น้ำฝนคะ ตอนที่คุณแม่แพ้ท้องเจ้าหน้าคุณแม่จำได้ไหมคะว่าอยากกินอะไร จำได้ไหมจ๊ะจำไม่ได้อะ
แม่ แม่เขาบอกกินได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างเลย
ได้ทุกอย่าง
โอ้
แล้วแม่น้ำน้ำฟ้าล่ะจ๊ะ ฮะ กิน
อยากกินแตงโม
อยากกินแตงโม
แตงโมลูกโตๆใหญ่ๆเป๊ะเลย
ตามตำราเป๊ะเลยน้ำตาล เออทีนี้ก็เข้าทางหมอแล้วสินะเนาะ
จ้า
น้ำตาลแพ้เลยเหรอ
ให้หนูแพ้เหรอ
แพ้มากๆ
<laughs> หนูแพ้แล้วพี่เคยไปทำให้ใครเขาแพ้ไหมแล้วเนอะ
ก็มีบ้างเหมือนกันแต่ไม่รับผิดชอบวะ
อ๋อ
พูดเล่นพูดเล่น
ร้ายแรง จ้าเอางี้นะเดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟัง
จ้า จ้า อ่ะลองเล่าดูสิ
ว่ามันมียังไงบ้างนะจ้า
ครับ
หัวยา เมื่อแม่ มายามที่แม่ แก่เพทวงอยากกินดินนะสะพองและส้มมะขามมาเฟืองลูกใหญ่เนมาไฟลูกงามลูกอินนะตะพาลำเนมาปรางหัวพี่ว่าอยากกินสับปะรดนะและแตงโมมาอยากกินมาสมโม นครชัยศรีอยากกินนะทุเรียนเมืองนนท์นะบุรีนะอยากจะกินนะลิ้นจีเนที่เมืองระนองอยากกินรากสาดเมืองอุตรดิตถ์ที่วันสนิทนะเรียกว่าลองกองเนอยากกินนั้นน้ำมะพร้าวที่เนื้อข้าวพองว่าอยากจะกินฝรั่งดอกพร้อมลูกมะนานเดมาอยากจะกินบางคุชมพู มาอยากกินปูเนว่าทำทอดมันและอยากกินหมูแดงพะแนงผัดไก่ ทั้งแกงปลาไหลละชูชีหมู เนื้ออยากกินปลาหมึกงาและกุนเชียงหานอีกทั้งปลาไส้ตันและปลาดุกตัวโตเออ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 อยากกินนะขนุนอนนัทที่วัดอันนัสนิทว่าอยากจะกินนั้นนะมาคุยเนที่ปากน้ำโพว่าอยากกินปลาช่อนนะที่ตัวละโตโตว่าอีกทั้งปลาเทโพ คงจะตามใจ พูดถึงของเปรี้ยวน้ำลายฟูมปากนี่มาแทบสำลัก น้ำลายไหลอยากกินนะส้มสุกและมวลหมูลูกไม้มาเฟืองมาไฟมาปริงมาปรางอยากกินนะส้มโม นครชัยศรี เอ้ยกึ่งนางเอ้ยดึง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  อยากกินนะสม นครชัยศรีอยากกินลิ้นจี่เออที่สวนหึงจากลูกเงาะเมืองจันทร์นี่มาดันเมดังนี่มังคุดฝรั่งละเมืองจันทร์นี่บุรีอยากกินนะนางุ่นนี่มาในงุนงานอำเภอสามพรานนครชัยศรีทั้งสมบางมดนั่นที่รสหวานดีนั้นถึงจะแพงเต็มที่ให้ได้รับทานอยากสับโอนาปารสนั้นนะที่ศรีราชาวันลูกเงาะน้อยนาเนต้องที่เมืองจันทร์ได้อยากกินข้าวโพดที่เมืองสุพรรณนะอยากกินเผือกมันนี่กะทิดอนเมืองทั้งลูกองุ่นนั้นนะที่พวกงามงามว่าอยากจะกินข้าวหลามกระบอกเครื่องเครื่องลิ้นจี่ลำใหญ่อีกทั้งมาไฟ มาเฟืองที่สุกสีเหลืองละมีอยู่มากมายแม่นึกเปรี้ยวปากแม่นึกแม่นึกและแม่นึกพี่จ๋า
อะไรแล้ว
แม่นึกเปรี้ยวปากซะแล้ว
แม่นึกเปรี้ยวปากอยากจะกินอะไรล่ะน้ำตาล
เอาบอกได้เหรอ
ได้บอกเขาไปตรงๆกันแหละ
บอกตรงๆเลยนะ
ครับ
แต่ไม่ไม่เรียกเยอะนะ
จ้าไม่เป็นไรหรอก
อันนี้นิดหน่อยๆจ้าพอสังเกต
อันนี้หน่อย
แล้วแม่นึกเปรี้ยวปากแล้วนึกอยากจะกินละแบงอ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 ะแบง ตรงไหมอ่ะ
น้ำตาลเอ้ย
จ้า
ดูซิว่าแม่เขาเริ่มขยับหรือยัง
ยังเลย
ไหนบอกกินไม่เยอะทำไมพี่นับนับดูในห้าหกแบงค์แล้วนะ
โอ้มันอยากกินหลายอย่างอะที่ร้องมาทั้งหมดได้ยังไม่ได้เลย
โอ้โห เอา ลองว่าไปสิเผื่อจะได้
จ้า แล้วแม่นึกเปรี้ยวปากละนึกอยากจะกินละแป้งไอ้ไปเคี้ยวเคี้ยววันแดงๆเนี่ยไม่ยอมหน้าด้านคุณพ่อมีไหมคุณแม่มีไหมและญาตินักๆแล้วมีไหมให้รีบเอามาใส่พานนึกว่าสงสารแก่มารดาได้อยากกินนั่นนะมะขวิดได้อยากกินนั่นนะตะกบว่าอยากจะกินยำกบอยากจะกินแกงไก่ว่าอยากกินหอยเจอ และอยากกินซุปหน่อไม้ โอ้ ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วขอบพระคุณคร
เอั
บ
ออันนี้ของคุณแม่เนาะ
ขอบคุณแม
ของคุณแม่เนาะ
่ จ้า
อะต่อเหรอ ร่อนไหมเอาร่อนร่อนหน่อยไหมเอาร่อนร่อนหน่อยอาจารย์จ๋า
เออ เออเอาล่อนๆเอา
เอาขึ้นให้หน่อยขึ้นให้หน่อย อยากกินผลไม้วันนี้เออ
อยากกินเมลอนเหรอ
เมลอนนะสิ
อ่ะอ่ะล่อนให้เขาเลยเอาล่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวจะไม่ทันใจวัยรุ่น
ไม่ทันใจวัยรุ่นต้องจัดให้เลย เพื่อฉันคนนี้ละที่แม่ละหอยใหญ่น่ารักสดใสแต่ไม่หัวใจไปกินเพียวออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจับแค่ขวดเดียวเอาและคืนนี้ไม่เซ็งตำแหน่งแน่เชียวสักเดียวไปแล่นไปแล่นไปแล่นแป้นแป้นแล้วบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี้ต้องทำยังไง ขวดสามก็มาขวดสี่ก็มากูไม่ไหวเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นอยู่แล้วเมรันนะเมรันเมรันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมรันนะอีเมรันเมรันเลย เมรันนะเมรันเมรันเลยเมรันนะอีเมรันเมรันเลย โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนอะเมาแล้วก็เรียกแกใจเพื่อนๆบ้างแม่อีเมช่วยหยุดได้ไหมไม่งั้นกูร้อนตามแล้วโอ้ยเมาแล้วก็คันหูอะไรยุกยิกก็ในเรือเดี๋ยวเอารับเพียราโถไอ้กระสอบกระเดมาเอมาวันยังร้องงองแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงอีแม่จะเอาผมไม่เมรันนะเมรันเมรันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมรันนะอีเมรันเมรันเลยเมรันนะเมรันเมรันเลยเมรันนะอีเมรันเมรันเลยอ้าวเมรันนะเมรันเมรันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมรันนะอีเมรันเมรันเลยเมรันนะเมรันเมรันเลยเมรอนอีเมรอนเมรอนเลยจ้า เอาอีกรอบแล้วกัน